สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดของวัน หลังจากนั้นราคามีลักษณะของการค่อยๆซึมลงและมีการอ่อนตัวลง แต่ระดับต่ำสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และมีการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าจุดศูนย์สอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อ่อนตัวลงจากวันก่อนหน้าประมาณ สิบจุดเจ็ดสอง เหรียญ ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำมีแรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากราคามีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า และในส่วนของระดับสูงสุดมีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง ดังนั้นในส่วนของราคาทองคำยังมีลักษณะของการอ่อนตัวลงและซึมตัวลงต่อในช่วงเช้าวันนี้ ทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์การล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองเริ่มมีการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นในหลายประเทศ ทั้งนี้อิตาลีและประเทศต่างๆทั่วโลกเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ รวมทั้งสหรัฐก็เริ่มมีการส่งสัญญาณให้รัฐต่างๆกลับมาเปิดทำการและดำเนินธุรกิจอีกครั้ง โดยรัฐหลายรัฐเช่นรัฐ阿拉สกา จอร์เจีย เซาท์แคโรไลนา เท็กซัส และแทนซาเนีย ได้เริ่มเปิดให้ร้านอาหารกลับมาเปิดดำเนินธุรกิจและดำเนินกิจการอีกครั้ง อย่างไรก็ตามรัฐ นิวยอร์กซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดของสหรัฐได้เริ่มทยอยเปิดทำการภาคธุรกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไป แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีสัญญาณที่ผ่อนคลายและบรรเทาเบาบางลง จนทำให้เกิดความหวังว่าภาคธุรกิจจะสามารถกลับมาดำเนินการและเปิดทำการได้อีกครั้ง และอาจจะทำให้เศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวหรือเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นจากช่วงก่อนหน้า หลังจากการปิดเมืองหรือการล็อกดาวน์ดำเนินมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆให้มีการฟื้นตัวขึ้น และสร้างแรงกดดันหรือแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยรวมทั้งสินทรัพย์ปลอดภัยอื่นๆด้วยเช่นกัน แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้สินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆอย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงขายและแรงกดดันสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ อย่างไรก็ดีนักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์หลังจากนี้ว่าหลังจากมีการ ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์จำนวนผู้ติดเชื้อจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่ ซึ่งหากจำนวนผู้ติดเชื้อยังไม่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น การเคลื่อนไหวของตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นทั่วโลกอาจจะมีการขยับหรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ต่อ ราคาทองคำก็มีการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อ แต่หากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลับมารุนแรง หรือเกิดการระบาดระลอกสอง ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็จะได้รับแรงหนุนและมีการฟื้นตัวขึ้น อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนใช้ชี้นำทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไป นอกจากนี้ในส่วนของสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางขนาดใหญ่ อย่างเช่นธนาคารกลางสหรัฐ และธนาคารกลางยุโรป นักลงทุนยังคงจับตาการประชุมของเหล่าบรรดาธนาคารกลาง เพื่อจับตาดูท่าทีเกี่ยวกับการอัดฉีดสภาพคล่อง และเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งหากยังคงมีแนวโน้มที่จะผ่อนคลายนโยบายการเงินและ เพิ่มมาตรการทางด้านการคลัง สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกให้กับทิศทางราคาทองคำให้มีสัญญาณหรือมีทิศทางฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากทองคำถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่สามารถ ป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อหลังจากที่เหล่าบรรดาธนาคารกลางและประเทศขนาดใหญ่ยังคงดำเนินมาตรการนโยบายการเงินในรูปแบบของผ่อนคลายและอัดฉีดสภาพคล่องผ่านนโยบายการคลังอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ วันนี้กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัสถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบแปดจุดสามศูนย์แปด ตัน แต่อย่างไรก็ดีในส่วนของภาพรวมการซื้อขาย ในส่วนของตัวทองคำในรูปแบบของ Physical Demand โดยเฉพาะในส่วนของเหรียญ American Eagle ยังมีข้อมูลบ่งชี้ว่ายอดการขายเหรียญ American Eagle ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ค่าพรีเมียมของเหรียญดังกล่าวมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งค่าพรีเมียมที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สาม เท่าในช่วง สอง เดือนก่อนหน้า แต่ระดับสูงสุดในช่วงปี สองพันสิบสี่ สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อทองคำในฝั่ง Physical Demand และยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ทั้งนี้ในส่วนของทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากบอนด์ยิลด์ของสหรัฐปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่บอนด์ยิลด์ของยุโรป และประเทศอื่นๆมีสัญญาณที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเริ่มมีสัญญาณถูกขายทำกำไรสลับออกมา สอดคล้องกับสินทรัพย์อื่นๆหรือตัวพันธบัตรรัฐบาลของประเทศขนาดใหญ่ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของบอนด์ยิลด์และเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวพันธบัตรรัฐบาลของรัฐบาลขนาดใหญ่ของประเทศต่างๆที่ถูกขายทำกำไรสลับออกมา จึงต้องมีการเสนอผลตอบแทนหรือให้บอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีดีดตัวขึ้นสู่ระดับสูงบริเวณ ศูนย์จุดหกสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บอนด์ยิลด์อายุ สามสิบ ปีปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งจุดสองสามสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักในระยะยาว ทางนี้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีการออกมาเตือนว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะไม่ยุติภายในระยะเวลาอันสั้น มุมมองหรือแนวโน้มดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความวิตกกังวลในการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และสร้างแรงซื้อกลับเข้ามาพยุงและหนุนราคาทองคำไว้ นอกจากนี้แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงมีทิศทางชะลอตัวหรือปรับฐานลงในสหรัฐในระยะถัดไปอาจเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และสร้างแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ เมื่อที่ปรึกษาทำเนียบขาวมีการคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐใน quarter สองอาจหดตัวถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจที่มีทิศทางชะลอตัวหรือมีการปรับฐานลงยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงถึงของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้อัตราการว่างงานในระดับที่สูง รวมทั้งเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางชะลอตัวลงหรือหดตัวลงในไตรมาสแรก เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ยังสะท้อนและสร้างความเสี่ยงว่าทิศทางเศรษฐกิจใน quarter ที่สองยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างชัดเจน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG ยัง ให้จับตาการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำ เนื่องจากทิศทางราคาทองคำในระยะกลางยังคงมีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมเป็นบวก ทั้งนี้หากลากจุดระดับต่ำสุดในช่วงต้นเดือนเมษายนจนถึงวัน ในช่วงกลางเดือนเมษายนจะพบว่าแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะกลาง หากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าวอาจจับตาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิด เพราะหากราคาไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว ราคายังมีโอกาส rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ทดสอบกรอบแนวต้านด้านบน แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าในระยะสั้น ราคามีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการแกว่งตัวในทิศทางอ่อนตัวลงหรือซึมตัวลง หากราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้น หรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำยังไม่พ้นแนวต้านในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจแบ่งขายบางส่วน แต่หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันก่อนหน้า หากราคาไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าว ยังมีโอกาสที่ราคาย่อตัวหรือปรับฐานลงมาทดสอบกรอบหรือแนวรับด้านล่าง อาจทำให้ราคาเกิดการทรงตัวหรือเกิดการสร้างฐานที่ระดับดังกล่าว ทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากนักลงทุนที่ยังไม่มีการถือครองทองคำไว้ สามารถเสี่ยงเข้าซื้อที่ระดับบริเวณ หนึ่งพันห หกร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หากราคาไม่หลุด แต่หากราคาหลุดแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำอาจมีทิศทางหรือมุมมองเชิงบวกลดลง โอกาสที่ราคาจะปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อยังคงเกิดขึ้นได้ ทางนี้ประเมินแนวรับถัดไปเป็นกรอบหรือเป็น channel ด้านล่างที่ราคาพยายามสร้างฐานหรือทรงตัวในรอบที่ผ่านมา คือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และแนวรับสุดท้ายคือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้น และจับตาในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ เนื่องจากจะเห็นได้ว่าหลังจากราคาทองคำปรับตัวหรือขยับขึ้นมาค่อนข้างมาก ทิศทางราคาทองคำเริ่มมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของไซด์เวย์หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง และแรงขายทำกำไรที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้กรอบแนวต้านด้านบน จำเป็น ทำให้ราคาจำเป็นอาจจะต้องมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง เพื่อพักฐานหรือสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อ แต่หากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำยังสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับไว้ได้ โอกาสที่ราคาทองคำจะ rebound หรือมีการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นก็ยังเกิดขึ้นได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ